ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของปี 2566 แล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นเรามาส่งท้ายปีเก่ากันสักนิดนึงกันหน่อยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแบบปึงปังปึงปังกันเลยกว่าแล้วมาเจอกันใหม่ในปีหน้าดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ของเราเขาเรียกว่ามาเกลือก่อนทิ้งท้ายปีนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe ขอเป็นกำลังใจให้เราด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมไปเราจะไปเกลืออะไรเราไปดูกันดีกว่าท่านผู้ชม นี่เลยฮะท่านผู้ชมสิ่งที่เราจะมาเกลือก็คือการเปิดตู้สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะท่านผู้ชมดูดอกเอาไว้400 400โอ้โหบอกเลยว่า อูฟูจะจัดนะท่านผู้ชมนะคือไอ้ normal summon เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ที่อูฟูกว่าคือไอ้ตู้นี้คือตั๋วทองมีทีเดียว 483 ใบเลยจริงๆ เพราะงั้นผมจะเปิดได้ตัวระดับ S เนี่ยอย่างน้อย 4 ตัวแน่ๆ แบบการันตีเลย 4 ตัวแน่นอน เป็นไม่ได้คือก่อนขึ้นปีใหม่วันนี้ขอมาเกลือกันก่อนดีกว่า คือจะเกลือแต่ต้นปีเดี๋ยวดวงมันจะเฮงเกินไปนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพราะงั้นได้เวลาที่เราจะมาเปิดกันแล้วอย่างแรกเลย ผมจะเปิดตรงนี้ก่อนนั่นเองเนาะ โดยผมจะเปิดสัตว์เลี้ยงระดับ A ทั้งหมดเลยนั่นเองนะ คือจะเปิดให้หมดตัวไหนที่ยังไม่มีจะเปิดให้หมดเลยนั่นเองเผื่อแบบมีกิจกรรมที่ต้องใช้สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเราไม่มีแล้วมันจะขาดทรัพยากรนั่นเองนะท่านผู้ชม เพราะงั้นเรามาเปิดตู้กันดีกว่าปะท่านผู้ชม บอกเลยว่าดวงขนาดนี้มันต้องมาแล้วจริงๆ400 กว่าใบคือบอกเลยอู้ฟู่แน่นอนเดี๋ยวเราจะไล่เปิดตัวนี้มียังมีแล้วมีแล้ว เพราะงั้นเรากดเลย โอ้โหมันเกลือกันท้ายปีเลยจริงๆคือระดับ A ออกมาเลยก็ได้เปิดแบบเหมือนโกรธใครมาไงท่านผู้ชมกดเขาเรียกว่ากดเหมือนคนรวยเขาเติมกันเป็นล้านไงท่านผู้ชม นี่แหละความรู้สึกของเราแบบคือไม่เคยเปิดมาก่อนอุ้ยได้มาแล้วหนึ่งตัวเอาตัวนี้ออกนะจ๊ะไปเลยบ๊ายบายแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้ามานะ นี่แหละเห็นไหมเปิดเหมือนคนรวยเขาเปิดกันนะท่านผู้ชมเปิดแบบไม่เคยเปิดมาก่อนเปิดแบบเหมือนแบบคนอิจฉาแบบเห็นสตรีมเมอร์หลายคนไปเปิดกันแล้วโคตรอิจฉาเลยแบบกดอย่างนี้บ้างเราก็เปิดบ้างเดียวท่านผู้ชมคือแบบโคตรอู้ฟูไปเลยจริงๆท่านผู้ชมที่ไหนได้ใบฟรีทั้งนั้นที่มีใบฟรีก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็คือ มีให้เปิดเหมือนกันนะแบบโหรวมๆดองนี้ก็หลายแสนอยู่นะจริงๆนะกว่าจะได้เป็น100 ใบเนี่ยจริงๆเพราะงั้นเปิดเหมือนคนรวยเขาเปิดกับมันค้างอยู่แล้ววะ สุดยอดไปเลยเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนครับปลดล็อกทุกตัวปลดล็อกทุกตัวก่อนครับเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนกดต่อไปเลยฮะอุ้ยค้างแล้วเหรอ ทำไมมันได้ระดับ A ง่ายจังวะระดับ S ขอให้ออกอย่างนี้บ้างนะคือหมูจะไม่มาจริงเหรอจริงจังป่ะ นี่แหละนี่แหละกดเหมือนคนรวยเขาเปิดกันสวยจัดเลยพิกกี้หมูราชาหมูนั่นเองนะท่านผู้ชมโหนี่แหละเปิดเหมือนคนรวยเขาเปิด <laughs> เพราะงั้นใกล้จะปีใหม่แล้วจะเดินทางเที่ยวไหนยังไงก็อย่าลืม ระมัดระวังตัวกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะคือช่วงนี้รถติดด้วยจริงๆส่วนเราก็อยู่บ้านเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะไม่รู้จะได้ไลฟ์สดส่งท้ายปีด้วยหรือเปล่าพอดี ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนั่นเองนะเดี๋ยวดูก่อนนะท่านผู้ชมนะถ้ามันหวือหวาก็เดี๋ยวไอ้นี่กันหรือไม่ก็อาจจะไป ไลฟ์สดกันปีใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายคนก็ไปเที่ยวกันก็คงไม่มีใครแวะมาดูเรานั่นเองเนาะกดมันเยอะจังวะท่านผู้ชมนี่กดเหมือนขนาดนี้แล้วนะ กดเหมือนคนรวยเขาเปิดกัน1 2 3ไหนวะ ออกมาแล้วเชฟเพจ เราได้ครบหมดแล้วใช่ไหมที่เหลือก็เอาสายที่เราจะใช้กันนั่นเองเนาะสควิตครบยังอันนี้ขั้นเต็มแล้ว อันนี้ละกันนะอัพให้มันเต็มๆไปหรืออันนี้ยังไม่เต็มยังไม่เต็มนี่หว่าเกือบแล้วเกือบแล้วนะได้เวลาถลุงต่อคนมันรวยอะครับช่วยไม่ได้นะผู้ชมโมโหรวยระดับ A รวยจัดๆกดแบบไม่ต้องลุ้นคือกดไปเลยว่ายังไงก็ต้องมาคือถ้าลุ้นไปมันไม่เคยออกนะท่านผู้ชมสวยจัดเฮ้ยโซฮีครบยังโซฮีเราครบขั้นยัง ไม่รู้ฮะกดไปก่อนช่างมัน คือตอนนี้โซฮีไม่ถึงขั้น10สักทีไม่รู้จะอีกนานแค่ไหน ใช่ไหมจ๊ะ กูเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยระดับ A โหแม่งเกลือแล้วว่ะท่านผู้ชมเกลือตุยตุยวิโซฮีสวยจัดกดต่อกดต่อกดไปดีครับกดเหมือนคนรวยเขากดกันอุ๊ยเอาได้โซเฮ้ย โอ้โหดีใจเหมือนได้ระดับ S 2ตัวนะโหออกขนาดนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นไปกว่านี้อีกแล้วที่เหลือก็ เอาอันนี้ไปเลยฮะ นี่ก็จะเป็นอัพเซตเต็มอย่างนี้ไปเลยกดต่อครับยิงยาวดีครับยิงเหมือนคนรวย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โซฮีอีกแล้วสรุปเราเอาอัดคลิปอย่างวะท่านผู้ชมคือกดมาขนาดนี้ไม่ได้อัดนี่ฮาอยู่นะเนี่ยฮาแบบฮากากเลยจริงไหลไปดิไหลไปดิไหลไหลกดแบบรวยจัดรวยขนาดนี้ไม่ต้องลุ้น เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ้าวชิบหายขาดใบหนึ่งเดี๋ยวมันไม่ลงรอยไงซื้อสักหน่อย อยู่ไหนวะเนี่ยมันใช้ตัวไหนวะโอ้โห100เลยเหรอ มีแลกป่ะวะ100นี่แพงไป โอ้โหแม่งไม่มีแลกโอ้โห100แพงไปอะขอใบหนึ่งดีมันเศษมันเกินนะ ไหนอะไหนไม่มีแลกหรอไม่มีแลกจริงบ้างไม่มีแลกหรอ ไม่มีแลกกระชังมันละกันนะท่านผู้ชมนะโอ้โหโคตรอูฟูเลยจริงๆสำหรับสัตว์เลี้ยงระดับ A เราไว้อย่ารีรอกันเลยดีกว่าเราไปดูกันที่ตู้ระดับ Legendary Summon เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าอูฟูมากเดี๋ยวเปลี่ยนเซตก่อนนั่นเองนะ นู่นนี่นั่น แล้วก็อะไรอีกนะนี่เซต1เซตไปเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะนี่แหละฮะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมมีซามูแดงก่อนเพื่อนบอกเลยว่ากรี๊ดแน่นอนจริงๆนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเพราะงั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเราว่าเรามาลุยกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมมาฮะท่านผู้ชมบอกเลยว่าอูฟูแน่นอนฮะงานนี้กดละหนึ่งอุ้ยชิบหายสัตว์เลี้ยงอะไรเต็มวะ เอ้าโซฮีเต็มไม่เต็มตอนไหนเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นเต็มเลยอะไรวะงง เดี๋ยวก็นะโซฮีเต็มเอาอะไรดีอะถ้างั้นมีตัวอะไรบ้างที่ยังไม่มีตัวอะไรก็ได้อัพไปเถอะคืออย่างน้อยให้มันช่วยก็ได้แล้วกันเนาะนี่แหละพร้อมแล้วได้เวลากด ไม่มี S ออก S มาเลยอย่างนี้ S อยู่ไหน S บัตรเพลิงเดี๋ยวข้ามเรื่องอุ้ยโอ้โหกดรัวๆกดเหมือนคนรวยเขากดกันกดแบบไม่ต้องมีเทคนิคและชั้นเชิงกดไปเลยฮะอยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยค้างชิบหายอลิสเอ้ยระดับ S อยู่ไหนวะมาแต่เศษเฮ้ยโหโหกดเหมือนคนรวยจริงๆอ่ะคือประมาณ480ใบก็ พวกคุณก็ลองคำนวณ เอ้า เฮ้ยโอ้โหซาบูแดงสวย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 รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงการันตีถูกต้องไหมโอ้โหยิ้มหวานเลยไปต่อดีไปต่อรวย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 กดแบบนี้กดทีเกินไปไม่ดีเอาค้างชิบหายฮาปี้ กดเร็วไปก็ไม่ได้ห้ามกดเร็วอ่ะเราอ่ะยิงยาวยิงยาวกดเหมือนคนรวยเขากดอู้ฮาปี้อีกเหรออะไรวะแล้วระดับ S เราอยู่ไหนคือ เอาฮาปี้อีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยไหนเอาค้างอีกโอ้โหอลิสชิบหายแล้วไหน S เราเนี่ยคราวนี้ไม่มีเศษออกเลยเฮ้ยฮัลโหลยิงยาวขนาดนี้ เอ้ยวาคิลี่สวยจัดสวยพี่สวยไงโอ้โหเปิดเอาไว้ค้างเอาเดี๋ยว เมื่อกี้มันค้างไม่ใช่เหรอทำไมกดไม่ติดวะได้ทีเดียว2ตัวเลยเหรอร่ำรวยร่ำรวยฮาปี้อีกแล้วเอ้ยฮาปี้ออกบ่อยขนาดโอ้โห อ๋อนี่นะครับนี่คือความรู้สึกของคนที่มันมีเงินกดกันนี่หว่าแบบนี้โอ้โหโคตรอิจฉาเอ้ยสวยจัดดีมากโอ้โหออกมารัวๆเลย อย่างนี้ดิสวยจัดอลิสอีกแล้ว นี่แหละค่ะใครที่บอกเลยว่า อยากรู้สึกถึงคนมีตังกดกันยังไงแนะนำให้ดองครับบอกเลย <laughs> นี่แหละค่ะคือความรู้สึกของคนรวยจริงๆกดแบบไม่ต้องคิดไงคือกดมันไปเถอะเดี๋ยวหมดก็ซื้อใหม่กันนะผู้ชมโอ้โหบอกไปเลยแต่ของเราไม่มีเงินซื้อใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะงั้นเรากดไปเรื่อยๆกดไปดิยิงยาวยิงยาวยิงยาวอีกยิงไปอีกยิงไปอีกไหนเอาให้ค้างเฮ้ยซามูสวยอุ้ยฮาปี้อุ้ยอลิสไม่ออกมาอีกสักตัววะถามจริงโอ้โหเอาค้างเดี๋ยวโอ้โหตกใจคิดว่าออกเฮ้ยค้างแล้วโอ้โหอลิสค้างอีกเอาไม่ค้างหรอค้างหน่อยค้างนิดค้างหน่อยสักพักเกมเด้งโอ้โหฮาปี้โอ้ขออีกสักตัวปะได้กี่ตัวแล้ววะเนี่ยไม่ได้คำนวณเอ้ยค้างเอาชิบหาย เอาไม่ค้างว่ะท่านผู้ชมโอ้โหได้กี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะซามู3ปะ เรามีซามูกี่ตัววะท่านผู้ชมมีใครนับหน่อยช่วยเรานับหน่อยได้ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอาจจะไปนั่งดูย้อนหลังสักนิดนึง <laughs> จำไม่ได้แล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าอูฟูอูฟูปลารับเหลือมากจริงๆนั่นเองนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรรวยเป็นไงบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับการเปิดกาชาเกลือในรอบนี้ผมบอกเลยว่าใครที่แบบไม่เข้าใจว่าคนมีเงินเขากดกันยังไง ดูผมเป็นตัวอย่างได้ดองแม่งเป็นเดือนเปิดมา400-500 ใบ <laughs> กดแบบไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นกดไปเถอะหมดเดี๋ยวค่อยเติมใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมนะพอดีเสียอย่างเดียวคือเราไม่มีตังค์เติมเรามีแต่ ความพยายามในการสะสมนั่นเองนะท่านผู้ชมนะใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเรียกว่าเกลือส่งท้ายปีกันไปเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าส่วนใครที่รอแบบ short video เดี๋ยวเราจะลองทำมาดูแล้วกันนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะบ๊ายบายจ้าทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ